สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราพามาเที่ยววัดใหม่สุประดิษฐารามอยู่นครชัยศรีนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่มาก มีพระนอนที่สวยงามนะคะ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2439 ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ชื่อวัดใหม่ริมจวนค่ะ หลังจากนั้นพระบรมวงศ์เธอกรมหมื่นวิษณุนฤนาถ นิรากรค่ะ ได้ทรงสร้างอุโบสถวิหารสถูปและมณฑปอีกมากมาย จึงได้ชื่อว่าวัดใหม่สุประดิษฐารามมาจนทุกวันนี้นะคะ เป็นวัดราชมหานิกายตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ วัดนี้โดดเด่นคือวิหารสีทองพระศิวลีองค์ใหญ่ พระนอนปางเสวยสุข ความยาว 25 เมตรนะคะ และสร้างอุโบสถสีทองมีพญานาคอีกมากมายให้เราเคารพบูชานะคะ ลองไปเที่ยวไปชมไปขอพรกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลองไปเที่ยวกันดูค่ะ เราเห็นแล้วทึ่งเลยนะคะ พระนอนงามจริงๆเลยค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะ เราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมชม คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ